สังคมปัจจุบันมีคนจำนวนไม่น้อยที่ต้องผิดหวัง เครียด ท้อแท้ และซึมเศร้า บุคคลเหล่านี้จะเป็นอย่างไรต่อไป หากสังคมยังคงทอดทิ้งเขา แท้ที่จริงแล้วบุคคลเหล่านั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรจากคุณเลย เพียงแต่เขาไม่รู้จะพูดหรืออธิบายออกมาอย่างไรเท่านั้นเอง การกระทำที่แย่ที่สุดสำหรับคนกลุ่มนี้คือการฆ่าตัวตาย แล้วเราจะช่วยคนเหล่านี้ได้อย่างไรกัน 5 ขั้นตอนต่อไปนี้แสดงให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและสบายใจ ยิ้ม แสดงถึงความเป็นมิตร การยิ้มให้กันจะทำให้สังคมน่าอยู่ และเป็นการเริ่มต้นมิตรภาพที่ดีแต่ยิ้มแบบนี้ก็เกินไปนะครับ 2. ชม แสดงถึงกำลังใจ การชมหรือการให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม จะทำให้ผู้ฟังรู้สึกสบายใจและอยากที่จะกระทำสิ่งนั้นต่อ
ทำอะไรอยู่อะ
นี่ไงทำวิชาการจัดการทางการตลาดของอาจารย์นพวรรณไง
ที่แผนคณะโปรโมทคณะปะ
ใช่แผนโปรคณะแหละ
ของเราเริ่มได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ของเราดีไหมเนี่ยช่วยดูหน่อยสิ
เฮ้ยขอดูงานหน่อยดิเฮ้ยงานดีอะ
เป็นไงคิดว่าไงบ้าง
ตั้งใจทำนะเนี่ยโอ้มีข้อมูลเยอะนี่หว่า
โห ของเรายังไม่เสร็จเลยอะเริ่มวันไหนดีเนี่ย
โอ้ ต้องได้เต็มแน่เลย
3. สบตา แสดงถึงความจริงใจ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ดังนั้นการสบตาจึงแสดงถึงความจริงใจที่มีต่อกัน
จะมีกี่คนมองเห็นสายตาที่อ่อนโยน ฉันมองเห็นเธอ จะมีสักคนบ้างไหมเข้าใจในแบบเธอ
4. สวัสดี แสดงถึงความเคารพและให้เกียรติกัน การให้เกียรติกันเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกัน การยกมือไหว้กันก็เป็นขนบธรรมเนียมอันดีงามของไทยมาอย่างยาวนาน
ไปไหนกันเนี่ย ไปกินข้าวมา ครับ ไปเรียนต่อฮะพี่จะไปไหน เดี๋ยวพี่ไปเรียนเหมือนกัน เจอกันครับ
5. สัมผัส แสดงถึงความห่วงใย การสัมผัสด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ว่าทางร่างกายหรือจิตใจ ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีงามทั้งสิ้น
เฮ้ยทุกคนปะ เป็นไรวะดูเครียด
เออ มันจะสอบแล้วเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะเอาเงินค่าเทอมที่ไหนมาจ่าย
จะเห็นได้ว่าลูกอมอาจจะเป็นสิ่งของเล็กน้อย แต่มันสามารถแทนความรู้สึกมากมาย โดยเฉพาะความห่วงใยและความรัก ดังนั้น คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จึงขอเชิญชวนนักศึกษาทุกท่าน ร่วมกันมอบลูกอมให้แก่กัน เพื่อแสดงถึงความห่วงใยและความรักที่มีต่อกัน
วันเดือนวันเดือนปี ชักกระตุก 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 Are you ready? โอเคฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้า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 โหล
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and Z.
Yeah. What about you? I think so.
ชักกระตุก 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 Are you ready?